แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
คุณครูฐาปนีย์ ห้าวหาญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสนมวิทยาคาร คุณครูฐาปนีย์ ห้าวหาญ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา อบรม ดูงาน จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านหัวงัว แท่นศิลาวิทยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสิรินธร จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยศิลปากร จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต การสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง จาก Victoria University of Wellington ประเทศนิวซีแลนด์ โดยได้รับทุนโคลัมโบจากประเทศนิวซีแลนด์ เข้ารับการศึกษา อบรม ดูงาน เรื่องการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน โดยได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ และได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนสนมวิทยาคาร อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ประวัติการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่เลขาศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ จังหวัดสุรินทร์ หรือศูนย์อีริก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวิทยากรภาษาอังกฤษ ประจำศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษจังหวัดสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นผู้ดูแลประสานงานนักเรียนแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ หรือ เอ เอฟ เอส ของสมาคมนักเรียนแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ เอ เอฟ เอส ประเทศไทย ความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูที่มีคุณธรรม จริยธรรมดีเด่นของคุรุสภา อำเภอจอมพระ ได้รับรางวัลครูสอนดีเด่นของคุรุสภา ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ เป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียนโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ ในการแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ จัดโดยสำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับสมาคมการพูดภาษาอังกฤษประเทศไทย ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งแสนครูดี และได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีศรีสนม คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีมากกว่าคำสอน
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นไฟรุ่งขึ้น